นะคนส่วนใหญ่ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะหลีก หนีความล้มเหลว เข้าใจไหมหลีกหนีความล้มเหลว ความผิดหวัง ถ้าคุณอยากจะสมหวัง คุณจะต้องผิดหวัง แต่คนส่วนใหญ่อะ ไม่อยากผิดหวัง คุณก็เลยสำเร็จช้า เข้าใจไหมครับ คุณสำเร็จช้า นะถ้าคุณอยากจะสมหวัง คุณจะต้องผิดหวังเยอะๆ มันถึงจะสมหวังนิดหน่อย จำได้ไหม ความสำเร็จหนึ่งเนี่ย มันจะผิดหวังประมาณ 80-90 สมหวังเล็กน้อย นะคุณต้องผิดหวังซ้ำๆซ้ำๆผิดหวังเยอะคุณถึงจะสมหวัง คนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่อยากผิดหวังแต่อยากสมหวัง อยากได้ผลลัพธ์แต่ก็ไม่อยากผิดหวัง ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆยกตัวอย่างเช่นอะโอลิมปิกแล้วกัน โอลิมปิก การที่คุณจะมาวิ่งแข่งหนึ่งครั้ง เพื่อเอาเหรียญทองเนี่ย แค่ครั้งเดียวในการวิ่งนะคุณว่าฝึกซ้อมกี่ปี โอ้โหแม่ง4 ปี 4 ปีที่ต้องทนผิดหวัง เจ็บปวด วิ่งทุกวันแดกอาหารที่ไม่อยากแดกวิ่งทุกๆวัน4 ปีเต็มๆเพื่อที่จะไปวิ่งแค่ครั้งเดียวเพื่อให้ชนะกันมัน นักมวยฟอยเนี่ยต่อยครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โหแม่งต้องฝึกซ้อมทั้งหมด365 วันทุกๆวันที่ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเพื่อที่จะไปแข่งแค่วันเดียว คุณลองคิดดูสิ แล้วนับภาษาอะไร คุณอยากสำเร็จเยอะๆแต่คุณไม่อยากผิดหวัง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพอีกเรื่องหนึ่งง่ายๆตอนนี้ ลองนึกย้อนกลับไปตอนที่คุณยังไม่ได้ทำ Droprich ผมเชื่อว่าคุณผิดหวังน้อยคุณไม่ได้เจอกับลูกค้า รายได้คุณเลยน้อย แต่พอคุณมาทำ Droprich คุณผิดหวังเยอะ นี่คือรายได้ที่คุณควรนี่คือคุณได้รับ ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นแต้มเป็นประกอบเป็นบิ๊กเป็นพี่ตายหรือเป็นน้ำเป็นใครก็ตามที่ได้ตังค์ เพราะว่าคุณผิดหวังเยอะคุณผิดหวังเท่านี้คุณเลยได้เท่านี้ คุณได้เท่านี้ ถ้าคุณผิดหวังมากกว่านี้ ได้เยอะกว่านี้ ที่ผมได้มากกว่าทุกคนเพราะผมผิดหวังมากกว่าคุณ แค่นั้นเองคุณว่าผมกับคุณใครโดนลูกค้าปฏิเสธมากกว่าผมดิ ผมกับคุณใครโดนลูกทีมบอกเลิกบอก say yes say bye มากกว่ากันผมแน่นอน ผมโดนปฏิเสธเยอะกว่าคุณ แค่นั้นเอง